ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีการพูดถึง FDI มากขึ้นนะฮะ เราอาจจะต้อง ให้ความสำคัญกับการลงทุนในประเทศนะครับผมเราจะเห็นการพูดถึง FDI มากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาภายใต้ท่านนายกนะครับผมการพยายามดึง FDI กลับมาเพราะว่า FDI เนี่ยหายไปได้สักประมาณมากกว่า 5-6 ปีหรือว่ายาวกว่านั้นครับผม FDI ไม่ได้มาที่เมืองไทยหลายปีในทางตรงกันข้ามเรามี TDI Thai Direct Investment คือ Corporate ไทยเนี่ยไป invest ข้างนอกนะครับผมเราโตน้อยเราไม่ได้โตมาหลายปีเราโตต่ำนะเพราะฉะนั้น Corporate ไทยกลับไป invest ข้างนอกไปลงทุนทางตรงข้างนอกอันนั้นเป็นเทรนด์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายประเทศการแข่งขันเยอะเหลือเกินนะฮะต่างอยากที่จะเอา FDI มาที่ประเทศตนนะครับผมประเทศใดมีข้อดีประเทศใดมีข้อด้อยผมคิดว่าไม่ได้มีประเทศไหนที่ดีไปทั้งหมดหรือว่าไม่ได้มีประเทศไหนที่ด้อยไปทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเรามีข้อดีข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่ชัดแล้วก็เป็นข้อเด่นของเมืองไทยคือเรามีหลาย sector เราค่อนข้าง diversify เราอาจจะต้องโชว์ให้กับ investor มากกว่านี้ว่าเรามีเสถียรภาพทางการเมืองการเมืองเรานิ่งการเมืองเรา continue นโยบายของรัฐบาลสามารถที่จะดำเนินได้ต่อเนื่องอาจจะเป็นด้วยมุมนี้หรือเปล่าที่จะพาให้ FDI มาที่เมืองไทยได้มากกว่านี้
คือก็อาจจะเห็นอาการที่เป็นมาแบบนี้สักพักนะคะ ความเชื่อมั่นค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วก็การเติบโตก็ต่ำจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ทั้งสองอย่างเนี่ยก็เป็นไปคู่กันนะคะ เหตุการณ์จริงก็ไม่ดี เหตุการณ์คาดหวังก็ดูคาดหวังอะไรได้ไม่มากนะคะ ก็ทำให้เราเผชิญการเติบโตที่ต่ำมาค่อนข้างจะยาวนานนะคะ จนบางแง่มุมก็มองว่าถึงไม่ได้วิกฤตแบบที่เกิดการติดลบของเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่ามันค่อยๆซึมลงอย่างช้าๆ มันไม่เป็นต้มยำกุ้ง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้มกบค่ะ ดร.คือมันค่อยๆ ซึมลงนะคะ เหมือนกับน้ำที่ค่อยๆเดือดขึ้นนะคะ และกบก็จะค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ โดยที่กระโดดหนีไม่ทันนะคะ ดร.มันเลวร้ายขนาดนั้นหรือเปล่าคะ การเติบโตที่เชื่องช้าของเศรษฐกิจไทยขณะนี้ จนกระทั่งอาจจะทำให้ทุกอย่างมันถดถอยลงไปเรื่อยๆ
ผมคิดว่าสิ่งที่คุณกีตาร์ได้แนะครับผมเราก็อาจจะโต้แย้งได้ยากนะครับเพราะว่าหลังจากโควิดมาเนี่ยเศรษฐกิจติดลบ 6% โต 1% โต 2% โตไม่ถึง 2 เราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มา 3 ปีนะครับผมฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คุณกีตาร์ได้นะก็คงยากที่จะโต้แย้งนะครับผมเพียงแต่ว่า ผมคิดว่า คำแนะนำหรือว่าแนวคิดที่มีการเผยแพร่ออกมาในช่วงนี้เนี่ย ก็เป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นแนวคิดที่ น่าที่จะพาให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย หาทางออกได้เจอนะครับผมเช่น เราอาจจะต้อง ให้ความสำคัญกับ การลงทุนในประเทศนะครับผมเราจะเห็นการพูดถึง FDI มากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาภายใต้ท่านนายกนะครับผมการพยายามดึง FDI กลับมาเพราะว่า FDI เนี่ยหายไปได้สักประมาณมากกว่า 5-6 ปีหรือว่ายาวกว่านั้นครับผมการพาให้ FDI การลงทุนทางตรงกลับมาที่ประเทศไทยผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในทางออกที่มีการพูดถึงพยายามอยู่แล้วก็น่าที่จะทำให้สถานการณ์อย่างที่คุณกีตาร์กังวลเนี่ยอาจจะหาทางออกเจออันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดที่ผมหรือว่าทางธนาคารกลาง หรือว่าทางผู้แนะนำผู้เชี่ยวชาญเนี่ยน่าจะเห็นคล้ายๆกันว่า FDI เนี่ยเป็นหนึ่งในทางออกนะครับผมกับอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ น่าที่จะเป็นอีกทางออกของเมืองไทยก็คือการพยายามให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยกลับมาเหมือนกับตอนก่อนโควิดครับผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็น driver สำคัญการท่องเที่ยวเนี่ยกำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็น่าที่จะดีขึ้นปลายปีนี้รวมไปถึงปีหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไทยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกแล้วก็พยายามที่จะพุชกันอยู่ให้สามารถที่จะฟื้นตัวต่อได้ในปีหน้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สถานการณ์ความน่ากังวลอาจจะไม่ได้ผิดหรือว่าคงจะโต้แย้งได้ยากแต่ว่าเราก็พยายามหรือว่าเราก็ได้ยินว่ามันมีทางออกที่กำลังจะพยายามให้เกิดขึ้นอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยคือ
ค่ะ
FDI แล้วก็อย่างน้อยๆก็คือการท่องเที่ยวน่าจะเป็น2 drivers หลักสำคัญนะครับผมที่จะพาให้เราหลุดออกจากสถานการณ์ที่คุณกีตาร์กังวล ได้ในช่วงใกล้ๆนี้ครับผม
ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะเราพูดถึงปัญหานะคะแต่ว่าดรก็มองว่าคือปัญหาก็มีก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะดีกว่าถ้าเรามาช่วยกันหาทางออกหรือว่าหาทางหลีกเลี่ยงวิกฤตนะคะซึ่งจุดที่สำคัญประเด็นแรกเลยนะคะเรื่องของ FDI อันนี้ก็น่าคิดมากนะคะเราขาดส่วนนี้ไปหลายปีมากจริงๆนะคะ ปัญหามันคืออะไรที่ FDI ไม่เข้าในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถ้าเรารู้แล้วว่าเราควรที่จะดึง FDI เข้ามาเพื่อสร้างการลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะอะไรที่เราจะต้องทำเพื่อดึงเงินทุนที่ไม่เข้ามามากนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาให้กลับเข้ามาท่ามกลางในช่วงที่หลายประเทศเขาก็พยายามที่จะสร้างโปรเจกต์เพื่อดึง FDI แข่งกับเราเหมือนกันค่ะดร.
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีการพูดถึง FDI มากขึ้นนะฮะ การท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากนักละนะครับผมตัวเลขค่อยๆดีขึ้นเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะฮะเรามีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญไม่น่ายากที่จะกลับไปเท่ากับก่อนโควิดหรือว่าจะดีกว่านั้นด้วยซ้ำขยาย Market Diversify กระจายไปหลายตลาดนอกเหนือจากบางตลาดที่เรากระจุกตัวผมคิดว่าเรื่องของการท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้ยากนะเรื่องของ FDI เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆครับผม FDI ไม่ได้มาที่เมืองไทยหลายปีนะฮะอย่างที่คุณกีตาร์ได้แนะนะครับผมในทางตรงกันข้ามเรามี TDI Thai Direct Investment คือ Corporate ไทยเนี่ยไป invest ข้างนอกนะครับผม Corporate ไทย name ไทยเนี่ยอาจจะเห็นโอกาสที่ข้างนอกมากกว่านะครับผมเราโตน้อยเราไม่ได้โตมาหลายปีเราโตต่ำนะเพราะฉะนั้น corporate ไทยกลับไป invest ข้างนอกไปลงทุนทางตรงข้างนอกอันนั้นเป็นเทรนด์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่า ทำไม คำถามว่า FDI ไม่มาที่เมืองไทยนะฮะ ก็เราอาจจะโตไม่ได้มากเราโตแต่ว่าเราโตไม่ได้เยอะนะครับผมแล้วก็ potential หรือว่าโอกาสที่จะ generate กำไรในประเทศไทยในช่วงที่เราโตน้อยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะ FDI ก็เลยอาจจะยังไม่มามากนักในเมืองไทยนะครับผมหรือว่า อาจจะเป็นด้วยเรื่องของการเมือง ด้วยบ้างหรือเปล่านะครับผมที่เราอาจจะต้องโชว์ให้กับ Investor มากกว่านี้ว่าเรามีเสถียรภาพทางการเมืองการเมืองเรานิ่งการเมืองเรา continue นโยบายของรัฐบาลสามารถที่จะดำเนินได้ต่อเนื่องอาจจะเป็นด้วยมุมนี้หรือเปล่าที่จะพาให้ FDI มาที่เมืองไทยได้มากกว่านี้ครับผมคิดว่า FDI เนี่ยจะเป็น issue ที่ น่าสนใจและจะมีการมาก ขึ้นในการพูดถึงนะครับผมเรากำลังพูดถึงโอกาสที่โดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีปลายปีนี้หรือเปล่านะฮะโอกาสที่สงครามการค้าจะกลับมาหรือเปล่าจะรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่าการย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน investment relocation จะเกิดขึ้นต่อหรือเปล่านะครับที่เราเรียกว่า China plus one นะฮะการออกจากประเทศจีนเนี่ยจะไปประเทศใดประเทศหนึ่งทั้งหมดไม่ไหวเพราะว่าการลงทุนที่จีนมันใหญ่มันเยอะมากไม่มีประเทศไหนสามารถที่จะรองรับการลงทุนย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศตนได้ทั้งหมดการลงทุนจากจีนที่จะมีการย้ายฐานการผลิตเนี่ยเลยต้องกระจายไปหลายประเทศหลายประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะโชว์ตัวเองนะครับผมให้เป็น destination เป็นเป้าหมายให้มี FDI มาที่ตนฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศอินเดียเม็กซิโกประเทศเหล่านี้เนี่ยรู้แล้วว่ามันจะมีโอกาสของการย้ายฐานการผลิตออกจากจีน China plus one เราต้องพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปดึง flow เหล่านั้นมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่า FDI อาจจะเป็นหนึ่งในทางออกที่จะยกระดับหรือว่ายกการโตของเศรษฐกิจไทยแล้วน่าที่จะมีการพูดถึงมากขึ้นโดยเฉพาะ ในช่วงที่ใกล้ กับการเลือก ประธานาธิบดีของอเมริกาแล้วก็อนาคตอย่างน้อยๆ 3-4 ปีข้างหน้าครับผม
คือปัจจัยภายนอกนี่น่าจะเอื้อให้เรามีโอกาสที่จะคว้าเม็ดเงินลงทุนนะคะจากเรื่องของ geopolitics นะคะเรื่องของ relocation อย่างที่ดร.พูดถึงนะคะแต่ว่าถ้ามามองสิ่งที่เป็นปัจจัยภายในนะคะโอกาสมาแล้วเราจะคว้าได้หรือเปล่าอันนี้อยู่ที่เราละนะคะเรามีจุดแข็งอะไรหรือว่ามีสิ่งที่เป็นตัวดึงดูดอะไรให้ flow เข้ามาบ้านเราในตอนนี้ค่ะดร.ท่ามกลางอย่างที่บอกไปว่าทุกประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะชูจุดขายเพื่อที่จะดึง foreign direct investment เข้าไปเหมือนกัน
ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีครับผมว่าหลายประเทศการแข่งขันเยอะเหลือเกินนะฮะต่างอยากที่จะเอา FDI มาที่ประเทศตนนะครับผมประเทศใดมีข้อดีประเทศใดมีข้อด้อยผมคิดว่าไม่ได้มีประเทศไหนที่ดีไปทั้งหมดหรือว่าไม่ได้มีประเทศไหนที่ด้อยไปทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าเรามักจะได้ยินการเปรียบเทียบประเทศไทยกับเวียดนามเราจะได้ยินการพูดถึงไทยแลนด์เปรียบเทียบกับเวียดนามมาโดยตลอดแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีการพูดถึงเวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เวียดนามอาจจะดึง FDI ไปได้เยอะนะฮะในช่วงสงครามการค้ารอบที่ผ่านมานะครับผมเวียดนามมีอะไรที่ดีเวียดนามเนี่ยเศรษฐกิจโตอย่างที่คุณกีตาร์ได้แนะตั้งแต่ต้นนะครับผมเวียดนามมี working population คือเขาอาจจะเป็นประเทศที่คนยังมีอายุไม่ได้สูงมากนักนะครับผมเวียดนามมีศักยภาพในมุมของเศรษฐกิจหรือว่าโอกาสการเติบโต แต่ว่าเวียดนามก็อาจจะมีข้อด้อยที่ไทยอาจจะดีกว่าเช่น ไทยดีกว่าในแง่ของ infrastructure เรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานเมืองไทยอาจจะแข็งแรงกว่าแล้วก็สิ่งที่ผม มักจะ ได้แชร์กับ ลูกค้าหรือว่านักลงทุนที่ผมเจอเนี่ย เวียดนามเนี่ยเหมือนกับจะโฟกัส หลักคืออิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเรามีข้อดีข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่ชัดแล้วก็เป็นข้อเด่นของเมืองไทยคือเรามีหลาย sector เราค่อนข้าง diversify เราไม่ได้มีแต่อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราแข็งแรง auto เราก็แข็งแรง tourism เราก็แข็งแรง food agri เกษตรเราก็เป็น foundation ของประเทศมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีประเทศไหนที่ดีอย่างเดียวหรือว่าด้อยอย่างเดียว ประเทศมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยการลงทุนจากจีนที่ อาจจะมีการย้ายฐานการผลิต ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาส น่าที่จะกระจายไปที่หลายๆประเทศ FDI จะเป็น issue ที่สำคัญในช่วงปีนี้หรือว่า 3-4 ปีข้างหน้าครับผม
ค่ะ ส่วนที่เป็นธุรกิจที่เคยดึง FDI ได้เยอะนะคะ อย่าง auto ที่เมื่อสักครู่ดร.พูดถึงก็เป็นจุดเด่นของเรามาตลอดนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เราก็ค่อยๆเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงเทคโนโลยีในกลุ่มธุรกิจ auto นะคะ รถยนต์สันดาปกำลังจะค่อยๆลดความนิยมลงนะคะ แล้วก็ถูกตีตลาดโดยรถยนต์ที่เป็น EV นะคะ ซึ่งรถยนต์ที่เป็นในสายของ EV นั้นอาจจะมีความต้องการมากขึ้นก็จริงนะคะ แต่ปรากฏว่า มันอาจจะไม่สามารถที่จะ สร้างการเติบโตของอุตสาหกรรมหรือของการจ้างงานได้ครบหรือว่า add value ได้เท่ากับสันดาปเดิมนะคะ ที่เราเป็นฐานการผลิตอยู่นะคะ ส่วนนี้มันกระทบกับ auto ของไทยไหมนะคะ แล้วก็คือการเข้ามาของทุนใหม่อย่างเช่นจีนนะคะ ที่เขาก็อาจจะมี รูปแบบการทำธุรกิจที่อาจจะต่างจากญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นฐานการผลิตเดิมของเราเนี่ย มันทำให้ part ของ auto เนี่ยอาจจะไม่ได้โตเหมือนเดิมนะคะ ดร.ประเมินยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็น issue ที่เราได้คุยกับ Investor หรือว่า ท่านที่เราได้พบเจอเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงค่อนข้างมากนะผมอาจจะไม่ได้เป็น expert ของ auto แต่ว่า ข้อสังเกตที่ผมอยากจะได้แชร์กับคุณกีตาร์อาจจะมีสัก3ข้อด้วยกันนะฮะ ข้อที่1คืออย่างที่คุณกีตาร์ได้แนะเลยครับผมการที่เราจะ shift ไปที่ EV นะฮะแต่ว่าเราจะจัดการหรือว่าช่วยเหลือกับผู้ผลิตรายเดิมอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะฮะเรามี newcomer แต่ว่า existing ที่เรายังมีอยู่เนี่ยเราจะมีการ ช่วยเหลือด้วยวิธีไหนนะครับผมที่จะไปด้วยกันอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2ที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือแต่ว่า auto เนี่ยยังเป็น drive หลักของเมืองไทยอยู่ถ้าเกิดว่าเราดูตัวเลขส่งออกปีนี้เนี่ย Category หนึ่งหรือว่า Product หนึ่งที่ยังโตอยู่นะครับผมก็คือ Auto นะฮะ Auto อาจจะมีการโตอยู่อาจจะโตไม่ได้มากนักแต่ว่าก็ยังพอไปได้อยู่นะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง observation หรือว่าอีกหนึ่งข้อสังเกตนะฮะคือยังพอโตได้นะผมยังไม่ได้เจอปัญหามากนักยังไม่ได้ถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยีขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องตามดูเพราะว่าการโตอาจจะโตน้อยลงนะครับผมอันนี้อาจจะมาจากมุมของการส่งออกแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะฮะนอกเหนือจากที่เราจะอยู่กับ existing ผู้อยู่เดิมแล้วกับผู้มาใหม่อย่างไร จะช่วย push การส่งออกออโต้ให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ ในทีมผมเนี่ยกำลังตามดูอยู่อย่างที่คุณกีตาร์ได้นะฮะว่า เรามีการเข้ามาของบาง names นะครับผมจะมาผลิต EV ในประเทศไทย นะฮะ แต่ เมืองไทยคงไม่สามารถที่จะเป็นทั้ง supply chain ได้ในทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นการผลิต EV ในประเทศไทยในช่วงใกล้ๆเนี่ยผมไม่แน่ใจผมอาจจะไม่ได้เป็น expert แต่ว่าด้วยการที่เราไม่สามารถที่จะเป็น supply chain ได้ทั้งหมดในช่วงใกล้ๆเนี่ยมันหมายความว่าในการเริ่มต้นของการผลิต EV ในประเทศไทยในช่วงแรกเริ่มหรือว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะต้องมีการนำเข้าพวกวัตถุดิบพวก part พวกอะไหล่หรือว่าพวกอุปกรณ์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมเรายังไม่ได้สามารถผลิตพวกวัตถุดิบเหล่านั้นเอง supply chain เหล่านั้นเองได้ในประเทศไทยในช่วงใกล้ๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยการ import อาจจะมีโอกาสเยอะเหมือนกันสำหรับการที่จะเริ่มต้นตั้งหลักในการผลิต EV ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็น issue ที่น่าสนใจ issue ที่น่าจะต้องตามดูอยู่นะครับผมว่าจะอยู่กันยังไงนะฮะจะ boost export ยังไงแต่การ boost export อย่างเดียวก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันมีการนำเข้าเข้ามาเยอะในช่วงเริ่มต้นเหมือนกันในแนวคิดของเราครับผม
ค่ะ เท่าที่เห็นในปัจจุบันเป็นโอกาสหรือว่าเป็นความเสี่ยงคะการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีซึ่งอาจจะมีผลกับทั้งห่วงโซ่อุตสาหกรรมของภาคยานยนต์ในขณะนี้ค่ะ
ผมคิดว่าคำตอบคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเราก็คงจะต้องไปกับ global trend เราอาจจะต้องไปกับเทรนด์ใหญ่อันนี้นะฮะการ move จาก รูปแบบเดิมไปรูปแบบใหม่นะครับผมไปที่ EV ไม่แน่ใจจะเป็น คำตอบยังไงแต่ว่าที่แน่ๆคือเราหลีกเลี่ยงเทรนด์หรือว่า big trend นี้ไม่ได้ครับผม